สำหรับโรงเรียนแห่งนี้นะครับ ก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต 3 ได้กำหนดให้โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่สุดของตำบลแม่เงินสำหรับการเรียนการสอนที่นี่เราเปิดการเรียนการสอนเนี่ยตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เด็กนักเรียนร้อยละ 99เนี่ยเป็น คนพื้นเมืองนะครับคนพื้นราบซึ่งอยู่ในพื้นที่นี้นะครับ เราก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่ทำงานร่วมกับชุมชน เช่นเรื่องการทำงานด้านสิ่งแวดล้อม
ในเมืองที่เขาไปเจอนะครับ ประเด็นแรกที่เริ่มทำงานมาก็คือในเรื่องของขยะในโรงเรียนก่อน ที่ยังไม่ถูกการคัดแยกขยะ
ผมอยากให้มีโครงการ เรื่องขยะครับ อยากให้ลดปริมาณการใช้ขยะลงครับ1คนช่วยกันลด1ล้านคนก็ช่วยลด1ล้านชิ้นครับผม อยากจะให้นำขยะในชุมชนครับมาทำเป็นนวัตกรรมใหม่ครับผมนำมารีไซเคิลใหม่ครับ สร้างเป็นนวัตกรรมเป็นศิลปะที่แปลกใหม่ออกมาครับผม
ในปีที่ 2 ก็จะนำความรู้ที่เด็กได้จากการคัดแยกขยะในโรงเรียนเข้าสู่ชุมชน เด็กก็ได้สร้างนวัตกรรมใหม่ก็คือผ้าห่มปันสุขสร้างมาจากซองขนม ในซองขนมนั้นจะมีแผ่นฟอยล์เด็กได้ สืบค้นว่าฟอยล์ตัวนี้สามารถกักเก็บอุณหภูมิได้ไม่น้อยกว่าประมาณ 2-3 องศา คือจะอบอุ่นกว่าอากาศข้างนอก
ไม่อยากให้ใช้แล้วทิ้ง อันไหนที่นำมาใช้ใหม่ได้ก็ขอให้นำมาใช้ใหม่เพื่อลดปริมาณขยะครับผม อยากให้เราอนุรักษ์ต้นน้ำให้ยังคงอยู่สภาพเดิมครับ
เขามองไปที่ลำน้ำครับ ลำน้ำแม่เงิน ซึ่งมีตาน้ำหรือเป็นต้นน้ำเนี่ยก็คือห้วยน้ำออกฮู ซึ่งปีนี้เด็กขึ้นไปสำรวจที่บริเวณตรงนั้น ปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่อนุรักษ์ของชุมชน เป็นป่าชุมชนอยู่
เป็นต้นน้ำที่ คนชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนับถือว่าเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำแร่ที่ออกมาจากรู
ต้นน้ำเป็น สิ่งที่ทำให้คนในหมู่บ้านมีน้ำใช้กันแล้วเป็นต้นน้ำที่สะอาดมากเลยครับ อยากจะให้อนุรักษ์ไว้ครับ
ต้นน้ำเนี่ยเป็นต้นน้ำที่สะอาดแต่กลางน้ำเนี่ยจะมีขยะ
เด็กเจอปัญหาแล้วก็จะนำไปเรียนปรึกษากับท่านผู้นำชุมชนก่อน เพราะว่าเราผูกพันกับทางชุมชนอยู่แล้ว พอเราปรึกษากันแล้วว่าเราจะมีวิธีการใดๆที่จะทำให้การแก้ปัญหานี้ไปได้ดี ก็ให้เด็กๆทำเป็นสื่อเป็นรูปภาพ หรือเป็น ภาพวาด หรือเป็นคลิปวิดีโอ ก็จะนำเข้าสู่วาระการประชุมของหมู่บ้านในแต่ละเดือนครับ ซึ่งเด็กๆก็ไป present ไปนำเสนอที่พื้นที่ของชุมชน
เด็กเป็นจุดที่สำคัญมากในการปลูกฝังด้านจิตใจเด็กพร้อมกับจุดประกายให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะครับ เด็กเข้าร่วมกิจกรรมด้านการประชุมของชุมชนหมู่บ้านนะครับเวลามีการประชุมประจำเดือนฮะแล้วก็พาเด็กเข้าไปทำกิจกรรมลงพื้นที่กิจกรรมเกี่ยวกับความสะอาดการจัดเก็บขยะในชุมชนพร้อมกับกิจกรรมที่ในการสร้างฝายชะลอน้ำทุกอย่างนะครับก็จะร่วมกัน ในวิธีของ โรงเรียนพร้อมกับผู้นำชุมชนและกิจกรรมของหมู่บ้านทุกกิจกรรมนะครับ
หนูก็ได้มีโอกาสนะคะ ไป เข้าร่วมประชุมกับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คนในชุมชนของหมู่8อะค่ะ ก็คือหนูก็บอกว่าในโรงเรียนและในชุมชนของเราเดินไปไหนก็เจอแต่ขยะค่ะ
เด็กก็เลยเอาประเด็นตัวนี้มาจับแล้วก็จะสร้างเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้แห่งใหม่ของชุมชน
หนูอยากจะรณรงค์เรื่องของขยะค่ะ เพราะว่า ขยะบริเวณของกลางน้ำเนี่ยมีจำนวนมาก เพราะแบบอยู่ใกล้กับชุมชนและหมู่บ้าน ทำแบบภาพวาด อาร์ตแกลเลอรี่เกี่ยวกับลำน้ำค่ะ ซึ่งเราได้ตั้งชื่อไว้ว่า ลำน้ำร่วมใจสามัคคี เพราะว่าเป็นลำน้ำของทุกคน
แล้วก็มีเปิดคาเฟ่เล็กๆอยู่ตรงบริเวณกลางน้ำค่ะ ตรงคาเฟ่ก็จะมีกิจกรรมให้ทำก็คือช่วยกันเก็บขยะ แล้วก็ดู art gallery ที่เรา ทำกิจกรรมที่ผ่านๆมาด้วยค่ะ
อยากให้ทุกคนช่วยดูแลแม่น้ำนี้ เพราะว่าแม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำที่ได้ไหลไปรวมกับแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่ค่ะ
ทุกคนให้ความร่วมมือกับเด็ก เพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นผู้ที่สื่อสาร ก็มีผู้ใหญ่บางคนให้กำลังใจเด็กว่าขนาดเด็กยังทำได้ แล้วผู้ใหญ่อย่างเราทำไมไม่ทำตามเด็ก
ก็รู้สึกโอเคภูมิใจในตัวเองค่ะ ที่แบบคิดอะไรมาแล้วชาวบ้านโอเคที่จะทำตาม
ในส่วนของวิชาเพิ่มเติมท้องถิ่นของเราเนี่ยเราก็ได้เอากระบวนการของ MIDL เข้าไปเสริมไปบูรณาการร่วมในการเรียนรู้ของตัวเด็ก เด็กที่ผ่านกระบวนการนี้จะมีความกล้าแสดงออกอย่างยิ่งครับ ไม่ว่าตรงไหนนี่คือเด็กสามารถที่จะพูดคุยได้ กล้าพูด กล้าคิด กล้าทำ และก็กล้าที่จะแสดงออกด้านความคิดเห็น
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นปัญหาที่หนักหนามากอะค่ะ ก็เลยแบบ อยากให้มีการได้รับการร่วมมือจากนายกบ้างกำนันบ้าง แล้วก็ชาวบ้านด้วยอะค่ะ
เขามีสิทธิ์มีเสียงที่จะพูดได้ในสิ่งที่เขาควรจะพูด สิ่งที่เขาต้องการว่าอยากให้เมืองเป็นยังไง ชุมชนเป็นแบบนี้ มีปัญหาแบบนี้ เขาก็สามารถที่จะเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาได้ อันนี้คือเมืองที่นับรวมทุกคนครับ